กาญจนบุรี ผู้ว่าจังหวัดกาญ ประกอบพิธีพลีกรรมตักน้ำจากแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ ณ บริเวณสามประสบจุดกำเนิดแม่น้ำแควน้อย อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ณ บริเวณสามประสบจุดกำเนิดแม่น้ำแควน้อย อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโท ทศพล ไชยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีพลีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ จังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ ดร.แพทย์หญิงเรวิกา ไชยโกมินทร์ แม่บ้านมหาดไทยจังหวัดกาญจนบุรี นางสาวรังสิมา ลัทธนันท์ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดกาญจนบุรี นางสาวกนกพร ศิลาภากุล ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดกาญจนบุรี นายณรงค์ ทองอำไพ ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดทองผาภูมิ พลตรีผลิต จันทาสา ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 17 พลตรีวิทยา จันทมาศ ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 9 พลตำรวจตรีนครินทร์ สุคนธวิท ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และประชาชน เข้าร่วมพิธีพลีกรรมตักน้ำศักดิ์สิทธิ์ เพื่อจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 รัฐบาลได้มอบหมายให้กระทรวงมหาดไทย รับผิดชอบเกี่ยวกับการจัดทำน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ เพื่อนำไปประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ในการพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งจังหวัดกาญจนบุรีมีแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดหนึ่งแหล่ง ตั้งอยู่บริเวณบ้านวังกะ บริเวณวัดวังวิเวการามเก่า อำเภอสังขละบุรี เกิดจากการบรรจบระหว่างแม่น้ำสามสาย คือ แม่น้ำบีคลี่ แม่น้ำลันตี และแม่น้ำซองกาเลีย ไหลรวมกันเป็นแม่น้ำแควน้อย คือสามประสบ โดยแม่น้ำซองกาเลียมีต้นกำเนิดในป่าทุ่งใหญ่นเรศวร แม่น้ำบีคลี่จากเทือกเขาตะนาวศรี และแม่น้ำลันตีจากยอดเขาไทยพระ ซึ่งเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดกาญจนบุรี ทั้งนี้ในวันศุกร์ที่ 5 กรกฎาคม 2567 จังหวัดกาญจนบุรี จะมีการประกอบพิธีแห่ขันน้ำสาคร โดยเริ่มจากวัดวังวิเวการาม ผ่านอำเภอทองผาภูมิ อำเภอไทรโยค วัดเทวสังฆาราม พระอารามหลวง หรือวัดเหนือ ผ่านสกายวอล์กจังหวัดกาญจนบุรี ผ่านประตูเมือง มายังบริเวณศาลหลักเมือง เพื่อทำพิธีเฉลิมฉลอง พร้อมทั้งมีการแสดงทางวัฒนธรรม และเคลื่อนขบวนไปยังพระอุโบสถ วัดชัยชุมพลชนะสงคราม พระอารามหลวง วัดใต้ เพื่อประกอบพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ในวันอาทิตย์ที่ 7 กรกฎาคม 2567 และในวันจันทร์ที่ 8 กรกฎาคม 2567 ประกอบพิธีเวียนเทียนสมโภชน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ ณ พระอุโบสถวัดชัยชุมพลชนะสงคราม พระอารามหลวง วัดใต้ ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการ ไหลวาริน รายงาน